หลังจากที่กึมมีครับอดีตสมาชิกวง Crayon Pop ครับได้แต่งงานกับคนรักหนุ่มนอกวงการไปเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมประกาศข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ในช่วงเวลาเดียวกัน ล่าสุดครับเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองกึมมีก็ได้ใช้ Instagram ส่วนตัวในการประกาศข่าวว่าเธอได้คลอดลูกคนแรกของเธอและสามีแล้ว โดยกึมมีครับได้เขียนแคปชั่นว่าลูกของเราคลอดก่อนกำหนดราวๆสิบสาม วัน ขอบคุณมากจริงๆที่ลูกของฉันเนี่ยเกิดมามีสุขภาพที่แข็งแรงดี
กึมมีได้โพสต์รูปลูกในวัยเพียงแค่ แปด วันลงใน Instagram นะคะจำนวน สาม รูปด้วยกันค่ะ โดยลูกของกึมมีก็ดูมีสุขภาพแข็งแรงดีเหมือนกับที่คุณแม่บอก และก็ดูท่าทางจะเป็นเด็กขี้เล่นตั้งแต่ยังเป็นทารกด้วยนะคะ ทางกึมมีเองก็แต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลานานในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสามีของกึมมีนั้นเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาค่ะ